วันนี้ไม่ได้ทำลายม้วนขดก้นหอยนะคะ เปลี่ยนลายบ้างเบื่อแล้ว แต่ว่าลายม้วนม้วนขดก้นหอยอะยังทำได้อีกเยอะ วันนี้นะคะ หาอะไรที่เป็นวงกลมหาได้ข้างๆก็จะเป็นจานใบนี้มาดูค่ะทำยังไง มา เป็นอันที่สอง ใกล้ๆครึ่ง นี่ นี่ แต่ว่าวงมันใหญ่ไปนิดนึงนะคะ KRU MAH อยากได้เล็กกว่านี้หน่อย ก็ วาดเองไปเลยสิคะ ก็กะประมาณจากวงอันนี้นะคะ นี่ อันนี้ ประมาณนี้ จุดเริ่มต้น ได้ประมาณกี่สี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ อันนี้รอยแรกนะคะ ก็แขนยาวเนี่ยก็จะยากนิดนึง ถ้าเป็นแขนสั้นจะง่ายกว่า แต่ว่าลองดูค่ะ อันนี้ก็จับจีบไปเล็กๆนะ จับไปเรื่อยๆ ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสี สีอะไรดี รู้อะไรหยุมหยามดี อ่ะ ลงแล้วนะ ใช้มือแล้วนะ จริงๆควรจะใส่ถุงมือนะคะ เผื่อว่าบางคนแพ้น้ำยากันสีตกนะแต่ว่า KRU MAH ก็เท่าที่ใช้มาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะรีบไปล้างมือนะคะ เพราะว่าถ้าจับอยู่นานๆเนี่ยมือมันก็จะเหมือนเหี่ยวๆอ่ะ มือมันจะเหมือนเป็นรอยเหี่ยวๆเวลาเราเล่นน้ำนานๆนะคะ ให้ทั่วๆด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลัง ตั้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ ให้น้ำยาเนี่ยมันไปทั่วๆนะ ให้มันซึมไปทั่วๆก่อน สิบนาทีก็พอนะคะ อย่านานเกิน เพราะว่าถ้ามันแห้งไปเนี่ยน้ำยาตัวนี้ก็ประสิทธิภาพลดลงเหมือนกันนะคะ แล้วถ้ายิ่งถ้าเราตั้งไว้ให้แห้งเลยแบบว่าข้ามวันอะไรเงี้ย มันไม่ได้นะ น้ำยากันสีตกต้องใช้ตอนที่มันยังเปียกๆนะคะ ตั้งไว้ก่อน สิบนาที เดี๋ยวมาลงสีกันค่ะ เหลือง อันนี้ก็จะเล่นแบบ โทน สายรุ้งเหมือนกันนะคะ เหลือง ดำนี้จะไปตรงม่วงแล้วกัน เหลือง เขียว ฟ้าม่วง โอเค เหลือง เอาเหลืองสด เขียวฟ้าม่วง เหลืองสดแดงม่วง อ่ะ เหลือง ถ้าเราอยากให้มีขาวอยู่เยอะๆนะคะ ฝั่งนี้เราก็ไม่ต้องลงสีไปเลย แต่ถ้าอยากให้เป็นสีเยอะๆก็ลงสีค่ะ เอามา ม่วง มาเจนต้า สักหน่อย ลงดำไปหน่อยค่ะ ลงตรงรอยต่อกันนะ แล้วก็หน่อย ส่วนตรงนี้จะลงดำนะคะ แต่ว่าขอห่อตรงนี้ก่อน เพราะว่า พื้นที่ไม่พอ เดี๋ยวมันจะเละเทะซะก่อน เปลืองสีเนาะ อืมถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ย ทีหลังคงต้องมัดเหมือนกันนะคะ ใส่สายยางเลย แล้วก็หยอดไปเยอะๆ เนี่ย สีส่วนเกินเยอะมาก อืม ไว้นะ ตั้งไว้หนึ่งคืนค่ะ มาล้างผ้ากันค่ะ อันนี้สีดำเยอะหน่อยนะ เวลา เวลาล้างก็จะดูน่ากลัวนิดนึง เพราะว่าเหมือนสีมันจะตกเยอะนะคะ วิธีการล้างผ้าก็มีคลิปบอกไว้อย่างละเอียดนะคะ ถ้าใครอยากดูนะคะ ก็ตามไปดูได้นะคะ วิธีการล้างผ้านะ เราจะต้องล้างโดยการผ่านน้ำแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในกะละมัง แล้วก็เปลี่ยนน้ำเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะใสค่ะ พอน้ำใสแล้วก็เอาไปซักปกติได้เลย ถ้าเราล้างไม่สะอาดเนี่ย พอใช้ครั้งต่อไปอ่ะ มันก็จะมีสีตกนะคะแต่ถ้าเราล้างจนสะอาดแล้วสีก็ไม่ตกละ ไปแช่กันก่อนค่ะ